ดีลใหญ่ที่แฟนหงส์ต้องจับตา ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวสายย้ายทีมคนดัง เปิดเผยว่า อเล็กซานเดอร์ อิซัค หัวหอกตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เปิดกว้างสำหรับการย้ายซบลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ โรมาโน่เผยผ่านช่อง YouTube ของตัวเองว่า ระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลมีการติดต่อโดยตรงในดีลนี้แล้ว ถือเป็นก้าวสำคัญที่บ่งบอกว่าหงส์เอาจริง โดยเจ้าตัวยืนยันว่า อิซัคไม่ได้ปิดประตูสำหรับลิเวอร์พูล เขาอยู่ระหว่างพูดคุยกับนิวคาสเซิลแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธลิเวอร์พูลเลย หงส์แดงพร้อมทุ่มกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าดาวยิงทีมชาติสวีเดนรายนี้ ขณะที่ฝั่งสาลิกาดงเองยังไม่อยากปล่อยนักเตะออกไปง่ายๆ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของนิวคาสเซิลและโรมาโน่ทิ้งท้ายไว้ว่าลิเวอร์พูลกำลังรอคำตอบ ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันข้างหน้า งานนี้ต้องลุ้นกันว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคจะกลายเป็นหน้าใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ